<coughs> หวยมันคือบทสัตว์ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะคะ ตารางหวยไทยนะคะ ลงให้ไวหน่อยนะคะ ตารางหวยไทย ตารางหวยไทยงวดนี้ลงให้ไวหน่อยนะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่72นะคะ น่าเสียดายที่3ตัวเราผิดหลักร้อยนะคะ เรามี772 572นะคะ งวดก่อนนี้แอดก็หวั่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ถ้าตัดตัวหลักเลยเนาะ70 72 90 92 เอาไปเล่นแค่นี้เนาะ ก็กลับหัวเป็น6เอานะคะ70 72 90 92โอ้ยถือหวยเดี๋ยวได้พวกเจ้านี่ ส่วนมากมันจะชอบมา2ตัวนะคะ ส่วนมากจะชอบมา2ตัวเลยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกท่าน โอ้ ถ้ามา872นี่ใครที่ตามตารางนี่ได้เลยนะคะ แต่ว่ามันมา ตารางให้772ค่ะ แอดไม่มี8นะคะ แอดไม่มี8ในตารางตามสูตรจับให้อย่างนี้นะคะ ส่วนมากมันจะเข้า2ตัวนะคะ นี่ตัวข้ามฟากนะคะ งวดก่อนนี้เข้าไปที่72งวดก่อนนู้นเข้าไปที่60นะคะ ตารางนี่ถือว่าเป็นนำ2ตัวได้ดีเข้ามา2งวดแต่บางทีก็ไม่เข้าก็มีนะคะ บางทีก็ไม่เข้าเลยตารางหวยไทยนี่เป็นอะไรที่แอดจับยากมากนะคะ หวยไทย เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ตารางมีเข้ามีหลุดค่ะ พอเราจะตามสักหน่อยก็ หลุดนะคะ ตาราง แต่เข้า2ตัวนี้เข้าอยู่ค่ะ แต่3ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าค่ะ หวยไม่ใช่จะมางวดนี้บ่ บน739ไม่มามากนักเห็นไม่มาก่อนพวกเลยค่ะ หลักหน่วยนี้ตรงหลักหน่วยนี้เป็น3นะคะ ทุกคนอันนี้แอดเขียนผิดนะคะ แอดจะเขียน739แต่ว่า739อุ้ยตรงๆกับบ้านเลขที่เลยเรียกว่าข่อยไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนมาบ่มาข่อยบ่ฮู้ละ ก็ตามจนไม่รู้จะตามยังไงแล้วนะคะ 7-8 ปีแล้วไม่มาเลยนะคะ จะมางวดนี้หรือเปล่า มาโถมาสู่7ละเหลือแต่739บ่มา ก็มาดูกันนะคะ ในตารางของวันที่1นะคะ ในตารางของวันที่1กรกฎาคมหวยมันคือเป็นบทสัตว์วะ7965นะคะ7965 310นะคะพออย่างนี้มา30ก็มาเนาะ7915นะคะ7965 310นะคะ มาดูจับคู่8ชุดนะคะ จับคู่8ชุดตามสูตรนะคะ จับคู่8ชุดตามสูตรให้ไปที่793 737นะคะ719 717 539 537 519 517นะคะ ถ้า ภาพตัวเล็กไปก็เอาไปขยายเอานะคะแคปเอาไปแล้วเขาไปขยายเอานะคะทุกคน เพราะว่านับวันตัวหนังสือแอดยิ่งตัวน้อยลงน้อยลงนะคะ เอาก็คงเห็นชัดอยู่แล้วมั้ง เอาไปพิจารณากันดูนะคะถ้าตัดเล่นนะคะถ้าตัดเล่นนะคะตัวหลักๆเลยก็จะเป็นตัวหลักอย่างนี้นะคะมันจะเป็น17นาน17นะคะ170นี่แอดให้งวดที่ผ่านมานะคะเม็ดเดียวไม่ออกชอบออกตามตูดดีดีเดิม17นะคะ1916นะคะ37 39 36มันเป็น3936นะคะทุกคนแต่ทุกคนถ้าซื้อก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะ นี่17มา2รอบเลยได้17นะคะตัวข้างหลังนะคะตัวหลังนะคะตัวหลักจะเป็น17 19 37 39ตัวหลังจะเป็น7151นะคะ7353นะคะ7151 7353ตัวข้ามฟากจะเป็น7757 7976นะคะ แล้วก็59ตัวใครจะกลับหัวเป็น6ก็กลับเอาค่ะใครไม่กลับหัวก็พิจารณากันดูนะคะงวด6090นั้นมันกลับหัวนะคะกลับหัวแอนให้60มันมา90นะคะในตารางนะคะ6กับ9เป็นปัญหาโลกแตกค่ะถ้าซื้อไม่กลับก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ3ตัวก็ถ้าเลือกไป1คู่1ชุดก็ลองเอาไปกลับหัวกันดูนะคะ แอดนี่ดักตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะคะ17 17นี่มันจะเหมือน27เลยนะคะที่ว่าซ้ำนี่72นะคะตัวข้ามฟากก็เป็น72นี่คือมันซ้ำกัน2ตัวนะคะ มี72กับ70น่าสนใจนะคะงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็จะเป็น17แล้วก็77ค่ะโอ้ยหวยบ่แม่นสิเบิ่นซะบ่ล่ะพี่น้องว่า37 37ก็ซ้ำ2ตัวนะคะ37นี่แล้วก็73ตัวข้ามฟากนะคะนี่โอ้73 3ตัวเลยนะคะ73 3ตัวยังไงตี ก็มีนี่นะคะ หวย3คือติดดับเหรอบาทนี่อ้าวเราไม่สนใจเลขดับนะคะในตาราง3ตัวเราไม่สนใจเลขดับ เอาไปพิจารณากันดูค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็น1 1 1คู่นะคะ1คู่นี่อาจารย์ อันนี้ก็เป็นอีก1คู่ตัวข้ามฟากก็73ป้า73 3คู่คุณบาทนี่ อันนี้ทำให้ดูนะคะทำให้ดู17นี่โอ้17กับ3คู่17ก็3คู่นะคะอันนี้เป็น17ตัวหลังใช่ไหม17ตัวหน้า17ตัวหลังแล้วก็ อ้าวไม่มีตัวข้ามฟากนี่หว่ามีแค่2ตัวนะคะนึกว่าจะมี17ตัวข้ามฟากด้วยนะคะ เอาถ้ามีตัวอื่นก็ไปพิจารณากันดูนะคะแอดไล่ตาหวยแล้ว เนี่ยแหละค่ะตัดเล่นก็จะเป็น17 19 37 39นะคะ ตัวหลังก็จะเป็น7151นะคะ7353ตัวข้ามฟากจะเป็น7757นะคะ7959นะคะก็กลับหัวเป็น6เอานะคะทั้งหมดมันจะมีจักคู่เหรอฮึ จักละ แอดลองแยกคู่ได้ไหมคะแยกคู่2ตัวเนาะโอ้ยทุกคนก็ไปตัดเล่นเอาเลย ชอบคู่ไหนก็ลองเอาไปตัดเล่นเอาค่ะ <laughs> สามพอรอบที่มันจะดับก็ไม่เอาให้มันดับเนาะพอ สามเพิ่งมา2งวดก็มาจ้าเอตรงเลขดับพอดีนะคะ3นานทีปีหนโอ้ยถือว่าก็มาเด้739มาให้แอดแน่จักงวดถือจัก2 บาท <laughs> 710นี่ หวยบ่ซอยกันทำมาหากินเลยเลขแอดนี่ หวยไทยถูกยากนะคะหวยไทย3ตัวใครถูกนี่เก่งมากนะคะถูกยากมากค่ะหวยไทยเพราะว่ามันเป็นหวยกลมๆเลขหมุนนะคะ ก็เราก็ทำตามสูตรให้นะคะทุกคนก็ไปพิจารณากันดูนะคะโอ้ใครถูกหวยไทยนี่เก่งเด้ เพราะว่าไหนจะหวยอั้นไหนจะ โอ้ เก่งเก่งไผถือเก่ง งวดก่อนนี่ก็ไปหน้าหมดเนาะตัววิ่งลูด แอดลงให้ไวเลยนะคะแอดลงให้ไวเลยนะคะทุกคน เลข3ตัวนะคะเผื่อไปเจอแผงไหนเผื่ออยากได้นะคะลองเอาไปจับกันดูนะคะ มันมาบ้างไหมงวดก่อนนี้งวดก่อนนี้ เผื่อเข้า3ตัวล่างนะคะ202เอาได้อยู่เด้นั่น โอ้ไม่มี70มาเลย เอานี่ไง519 3ตัวล่างนี่ไงคะ628โอ้628บ่มีวะ มี627เนาะโอ้ใครซื้อ3ตัวล่าง มันเอาไปเป็น3ตัวล่างได้นะคะลองพิจารณากันดูเผื่อฟุกได้3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะ เผื่อฟุกนะคะ จะซื้อรางวัลที่1นะคะ รางวัลที่1นี่ไม่หวังเลยค่ะแอดไม่เคยถูกค่ะ อย่าว่าแต่รางวัลที่1ถูกเอา2ตัวล่างให้ถือก่อน เอาไปพิจารณากันดูนะคะแนวทางแอดก็ให้อย่างนี้นะคะ เฮ้ยแอดลองทำได้ไหม79เนาะมี79 53 71ห่วยสนน่าสนใจนะคะโอ้7มาเยอะนะคะนี่7เยอะอยู่ด้วยนี่ ไม่หนีจาก7จาก9จาก1จาก5โอ้ไม่หนีจากมันจะวนออกอยู่ได้นี่ ก็ขออย่าให้มันกระโดดมาเป็น นี่นะคะอย่าขอให้กระโดดขึ้นมาเป็นตารางนี้ออกแทนนะคะ โอ้ยน่าสนใจเด้หวย ไม่ต่างกันมากนะคะมีตัวเปลี่ยนแค่3เข้ามานะคะใช่ไหม มี3เข้ามาแทน2นะคะ1 0มี3เข้ามาแทน2 2ตารางนี้ค่ะเปลี่ยนแค่3กับ2นะคะตาราง เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้แตก3ตัวตรงนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนก็เอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ